สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดเฮียKOBBนะครับ รายการที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับผม แล้วก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเว็บที่เป็นระบบออโต้ฝากถอนง่ายโอนไวตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอนานไม่ต้องแจ้งสลิป ผมได้ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ
มากันที่ฟุตบอลวันนี้นะครับผมฟุตบอลวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับผมเริ่มจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตี 3นะครับสปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับผมจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับผมลิสบอนนะครับผมเสมอปอร์โต้ไปนะครับ2-2ครับส่วนแมนซิตี้นะครับผมบุกไปชนะนอริชซิตี้ได้4-0นะครับผมในลีกทั้งคู่ครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับ3เกมล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับลิสบอนชนะไป2แมนซิตี้ชนะ1นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อวันที่ 15 มีนาคมปี 2012 นู่นเลยนะครับแมนซิตี้เปิดบ้านชนะสปอร์ติ้งลิสบอนได้3-2ครับ มากันที่สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมเริ่มจากฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผมไม่ขอไล่ทั้งหมดนะครับผมแต่ไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับสำหรับฝั่งลิสบอนกองหน้าก็ยังเป็นเปาลินโญ่นะครับแล้วก็ยังมีปาโบซาลาเบียนะครับกองกลางยังมีนูเนสครับกองหลังก็ยังมีเซบาสเตียนคอร์เตสนะครับผมถือว่าพวกนี้เป็นตัวฟอร์มดีทั้งหมดเลยนะครับพร้อมลงสนามมากันที่ฝั่งแมนซิตี้นะครับฝั่งแมนซิตี้ครับแจ็คกิลลิตต้องรอเช็คความฟิตแล้วก็คายวอลเกอร์นะครับยังติดโทษแบนนะครับผมนอกนั้น line up คร่าวๆของทางแมนซิตี้นะครับ 4-3-3 กองหน้าเป็นโฟเดนสเตอร์ลิงแล้วก็มาเลสนะครับมิดฟิลด์3ตัวเป็นเบราโดซินวาโรดี้แล้วก็เดอร์บอยครับแผงหลังเป็นเจ้าคันเซโลดีแอสลาปอกแล้วก็ชินเชนโกโกเป็นเอนเดอร์ซอนครับ มากันที่สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้กันนะครับ สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับผม 4 เกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีประตูเกิดขึ้นมากกว่า 2.5 ลูกนะครับแมนซิตี้ก็เช่นกันครับ 4 นัดล่าสุดก็มากกว่า 2.5 ลูกครับ แล้วก็สถิติสุดท้ายนะครับลิสบอนยิงยังต่ำ 2 ประตูนะครับ 4 เกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มากันที่คู่นี้นะครับผมซิตี้กับลิสบอนนะครับฟอร์มดีทั้งคู่นะครับผมแต่ซิตี้ผมว่าซิตี้ดีกว่านะครับลิสบอนช่วงหลังๆถือว่าหลังค่อนข้างรั่วเลยนะครับผมว่านัดนี้ซิตี้ชนะได้แน่นอนครับแค่รอลุ้นเม็ด2นะครับผมเลือกเชียร์ซิตี้แล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นกันเยอะครับ คู่ถัดมาเวลาตี 3เช่นกันนะครับผมปารีสจะพบกับเรอัล มาดริดนะครับผลงานในลีกนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับปารีสเปิดบ้านชนะแลนส์ไป1-0นะครับส่วนเรอัล มาดริดนะครับผมบุกไปเสมอบียาร์เรอัล0-0ครับมาต่อกันที่ Head to Head ของคู่นี้นะครับ6เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันปารีสชนะไป2เสมอ1เรอัล มาดริดชนะ3ครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อวันที่26พฤศจิกายนปี2019นะครับในบ้านของเรอัล มาดริดนะครับเสมอกันไป2-2 มากันที่สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากฝั่งปารีสนะครับเฮเรล่าเจ็บนะครับผมแล้วต้องรอเช็คฟิตเนม่ากับเซโกลามอสนะครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางปารีสนะครับผม 4-3-3 ครับกองหน้าเป็นแมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็เนม่านะครับมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นเวรัตตินะครับพาราเดสแล้วก็ไวนาดุมครับแผงหลังเป็น ฮาคิมี่นะครับมาควินยอสคิมเปมเป้แล้วก็นูแล้วก็เมนเดสนะครับผมโกเป็นดอนนารุมมาครับมาต่อกันที่ทางฝั่งเรอัล มาดริดนะครับฝั่งเรอัล มาดริดต้องรอเช็คฟิตนะครับมาริโน่นะครับผมเบนเซม่าแล้วก็ฟอร์ลันเบนดี้ครับนอกนั้น line up คร่าวๆของเรอัล มาดริด 4-3-3 กองหน้าเป็นเบนเซม่าเวเนซิอุสจูเนียร์แล้วก็อาเซนซิโอนะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวนะครับเคซิมิโลโทนี่โคสแล้วก็ลูก้าโมดริชครับแผงหลังเป็นคาบาคามิลิเตาอาราบ้าแล้วก็เมนดี้โกเป็นกูตัวครับผม มาต่อกันที่สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้นะครับปารีสนะครับผม5เกมล่าสุดที่เจอกับเรอัล มาดริดในทุกรายการมีประตูเกิดขึ้นมากกว่า 2.5 ลูกครับสถิติถัดมาครับเรอัล มาดริดนะครับชนะติดต่อกันมา4เกมนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสถิติถัดมาครับปารีสนะครับผม4เกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นมากกว่า 2.5 ลูกแล้วก็สถิติสุดท้ายครับเรอัล มาดริดยิงอย่างต่ำ2ประตูนะครับ4เกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มากันที่คู่นี้นะครับปารีสกับเรอัล มาดริดนะครับคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะครับนัดล่าสุดเสมอกันที่บ้านมาดริดนะครับผมแต่ถ้าย้อนกลับไปอีกนัดหนึ่งในบ้านปารีสนะครับปารีสชนะไป3-0นะครับแล้วช่วงนี้นะครับเหมือนมาดริดมีปัญหาที่กองหน้านิดนึงนะครับผมทำประตูไม่ค่อยได้นะครับอยู่ดีก็ drop ไปเลยผมว่านัดนี้เลือกเชียร์ไปทางปารีสดีกว่าครับผมว่าปารีสในบ้านน่าจะดีกว่านะครับแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะยิงกันเยอะครับน่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะครับเลือกเชียร์ปารีสแล้วก็ติดสูงครับผม มาต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเวลาตี 35นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านพบกับไบรตันครับแมนยูอยู่อันดับ5นะครับ24นัดมี40คะแนนส่วนไบรตันอยู่อันดับ9นะครับ23นัดมี33คะแนนนะครับผลงานนัดล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับแมนยูเปิดบ้านเสมอเซาท์แฮมป์ตันมา1-1นะครับส่วนไบรตันบุกไปชนะวัตฟอร์ดมานะครับผม2-0มาต่อกันที่ Head to Head ของคู่นี้นะครับ6เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันแมนยูชนะไปทั้ง6เกมนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผมเมื่อวันที่4เดือนเมษายนปี2021นะครับแมนยูเปิดบ้านชนะไบรตันไป2-1ครับ มาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านแมนยูนะครับแมนยูตัวเจ็บมีมาติดแล้วก็อิริกไบยี่นะครับต้องรอเช็คเรื่องโควิดกับเฟสนะครับผมแล้วก็เอเดสันครับวันนี้ต้องรอเช็คฟิตครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางแมนยูนะครับ 4-3-3 กองหน้าเป็นโรนัลโดซานโชแล้วก็อีเลนกาครับมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวนะครับป็อกบาแม็กโทมิเน่แล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสครับแผงหลังเป็นเล็กเตเลสนะครับผมแม็กควายวาลาแล้วก็ดาโลครับโกเป็นเดเกอา มาต่อกันที่ทางฝั่งไบรตันนะครับผมฝั่งไบรตันนะครับตัวเจ็บมีเอ็มเบดูนะครับผมแล้วก็ซาลาเมนโตนะครับนอกนั้น line up คร่าวๆของทางไบรตันนะครับ 3-4-2-1 กองหน้าเป็นเมอร์เปครับมิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวเป็นอลิสเตอร์แล้วก็ทอสซานะครับมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวนะครับแรมตี้บิซูมาโมเดอร์แล้วก็คูคูเลล่าครับแผงหลังเป็นเวทแมนดังแล้วก็เว็บสเตอร์โกเป็นซานเชสครับผม มาต่อกันที่สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้นะครับไบรตันนะครับ12จาก13 เกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นต่ำกว่า 2.5 ลูกครับ และอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับแมนยูนะครับ6เกมล่าสุดนะครับชนะไบรตันทั้งหมดสถิติถัดมาครับแมนยูเจอไบรตันนะครับ7เกมล่าสุดมีประตูเกิดขึ้นมากกว่า 2.5 ลูกครับสถิติถัดมาครับแมนยูยิงไบรตันอย่างต่ำ2ประตูนะครับ7เกมล่าสุดในทุกรายการนะครับสถิติถัดมาครับ3เกมในบ้านล่าสุดของแมนยูมีประตูเกิดขึ้นต่ำกว่า 2.5 ลูกครับแล้วก็สถิติสุดท้ายนะครับไบรตันไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับ7เกมในพรีเมียร์ลีกไบรตันถือว่าฟอร์มดีมากนะครับช่วงนี้เจอกับแมนยูช่วงนี้ในบ้านของแมนยูด้วยผมเลือกเชียร์ไปทางไบรตันนะครับผมว่าไบรตันนัดนี้ไม่น่าแพ้ครับผมเลือกเชียร์ไบรตันนะครับแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นกันไม่เยอะครับ มาสรุปกันนะครับฟุตบอลวันอังคารที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับผมเริ่มจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเวลาตี 3 สปอร์ติ้ง ลิสบอนจะพบกับแมนซิตี้นะครับผมเลือกเชียร์แมนซิตี้ครับแล้วผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะครับคู่ถัดมาเวลาตี 3 เช่นกันนะครับปารีสกับเรอัล มาดริดผมเลือกเชียร์เจ้าบ้านปารีสนะครับคู่สุดท้ายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวลาตี 3:15ครับแมนยูกับไบรตันผมเลือกเชียร์ไบรตันครับและผมว่าคู่นี้น่าจะมีประตูเกิดขึ้นไม่เยอะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับถ้ายังไงนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากติดตามกันหรือพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหรือเข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับผมจะโพสต์ไว้ทุกวันนะครับผม ยังไงนะครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วคืนนี้มาลุ้นกันนะครับสวัสดีครับ